อยากเอาพื้นหลังออกจัง ถ้างานฉันเอาออกเลยละกัน เย้ได้ออกแล้วไปที่กลุ่มละ
ในกลุ่ม
ใช่มีลองตลกมาก
โอ๊ยอันดาฉันบอกแล้วว่าอย่าบอก
พลาดอะไรไปหรือเปล่า ไม่หรอกมั้ง อันวันนี้เรามาร้องเพลงกัน
เริ่มจากฟ้าเลยละกัน
โอเค
คนนี้จงอางยืนข้างๆเป็นงูวงไข่ประมาณว่าใครแย่งแฟนใครแย่งไปเอาตายสุดฤทธิ์ไม่ให้ใกล้ไม่ให้เฉียดเข้าวงในก็แล้วใครใครแล้วใครจะกล้ากับเขาเท้าที่แดงจ้องแย่งซีนเท้าเอววีนตาเขียวปัดดู
อ้าวเพราะมาก
ต่อไปตาฉัน
You little spooky monsters on this day they let us play, and now you know, so into town we go. 'Cause it's happy, happy Halloween. We're gonna prank and play, so ding and dong. Here, maybe there, and trick or treat. Give me all your candy, thanks please. 'Cause it's happy, happy Halloween. We're gonna light a pumpkin, raise the dead. Even Tiger Jack will dance till the morning comes again. 'Cause it's happy, happy Halloween. Go see Betty's dancing, la la la. Door to door, we'll trick or treat. Chocolate is all that I need. 'Cause it's happy, happy Halloween. So welcome to the other side. Even Tiger Jack will sing, so hey, let's trick or treat.
ว้าวเพราะมาก ต่อไปตาฉัน
Let me talk with you tonight oh ไม่ต้องห่วงกันนี้ฉันจะคุมเองเธอจะว่าอะไรไหมที่ฉันจะคุมเกมกติกาไม่เยอะเราคุมกันเอง Stop play your game, come play me ไม่ต้องห่วงกันนี้ฉันจะคุมเองเธอจะว่าอะไรไหมที่ฉันจะคุมเกมกติกาไม่เยอะเราคุมกันเอง Stop play your game, come play me.
ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะ
ต่อไปตาฉัน
มินก็ร้องเพราะไรนี่
ขอเราหาเอาไปใหม่เข้ามาได้ไหม
เบนซ์เชิญอเล็กเข้ากลุ่ม ดีครับผมชื่ออเล็กนะครับ ดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ
จ้า ริน
ใจต่อจ้า one x one x.